ลำไส้เนี่ยเป็นสมองที่2ของร่างกาย คนที่มีภาวะของซึมเศร้าค่ะ จะมีตัวจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยน้อยกว่าคนที่ปกติ หรือว่าการที่ส่งผลในระบบประสาทระยะยาว อย่างเช่นก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน หรือแม้แต่ในเด็กค่ะ จะมีอาการของสมาธิสั้น ดังนั้นการดูแลสมดุลจุลินทรีย์อะค่ะ ก็ควรที่จะดูแลตั้งแต่คุณแม่ที่ยังตั้งครรภ์อยู่เลยนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ดีพวกนี้ค่ะจะส่งต่อถึงลูก แล้วก็ไปพัฒนาการสมองของลูกในท้องได้ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Inside Out Body and Mind Series นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับจาก EP ที่แล้วนะครับกับคุณหมอโบนะครับ วันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของ ลำไส้และสมองนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะดร.
ครับยินดี
นก
ที่ได้กลับมาคุยกันใหม่นะครับก็
ยินดีค่ะ
วันนี้เราจะคุยลงในเชิงลึกนะครับของ Gut Brain นะครับว่า มันมีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็เราสามารถปรับพฤติกรรมหรือว่าการรับประทานอาหารเนี่ยให้ เรามีสุขภาพสมองที่ดีได้อย่างไรนะครับนี้อาจจะขอเรียนถามคุณหมอก่อนนะครับว่า คุณหมออย่างที่เราคุยไปคราวที่แล้วใช่ไหมครับว่า ลำไส้คือสมองที่2นะครับแล้วก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับกับสมองของเราอันเนี้ยในทางการแพทย์นะครับมันติดต่อสื่อสารกันได้ยังไงหรือว่า
ค่ะ
เขา สื่อสารกันด้วยอะไรครับระหว่างสมองและลำไส้ครับ
โอเคค่ะ ก็อย่างที่เล่าใน EP ที่แล้วนะคะว่ามีคนไข้จำนวนมากเลยนะคะ
อืม อะฮะ
ที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์
ครับ
เรื่องการนอน
อือฮึ
นะคะ แล้วก็พบว่ามีการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้
อืม
เมื่อรักษาสมดุลจุลินทรีย์แล้วอาการก็ดีขึ้น อันนี้ค่ะมันเป็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจนเลยระหว่างลำไส้กับสมอง
ครับ อืม ครับ อ๋อ
นะคะที่บอกว่าลำไส้เนี่ยเป็นสมองที่2ของร่างกายนะคะแล้วไอ้สมองที่2ของเราเนี่ยค่ะ
อือฮึ ครับ อืม
เขายังมีการคุยกันตลอดกับสมองข้างบน
อา อา
เราเรียกว่าสมองส่วนบนกับส่วนล่างแล้วกันเนาะ
อ้อ
เขามีการติดต่อกันตลอดค่ะ
ดีครับ อืม
เขาเหมือนเป็นเพื่อนซีกันเลยค่ะดร.นก
อืม
คือมีการส่งสารทุกข์สุขดิบ
ครับ อืม
ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันนะคะ
อ๋อ ครับ
โดยมีการผ่าน ระบบประสาทที่เรียกว่า vagus nerve ค่ะ
อา อ๋อ
ซึ่งเส้นประสาทเนี้ยค่ะ
ครับ
มันจะวิ่งมาจากสมอง
จากสมองลงไปลำไส้
ลงไปลำไส้โดยตรงเลยค่ะ
โอเคครับ
ใช่ ดังนั้นเขาก็มีการติดต่อกันโดยตรง
อา
นอกจากนี้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราค่ะยังสามารถสร้างสาร
ครับ อืม ครับ อา
เป็นการส่งสารระหว่างกันเนาะเรียกว่าสารสื่อประสาท
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนินกาบา
อืม ครับ
โดปามีน
อืม
ได้โดยตรงเลยนะคะแล้วก็จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเขายังสามารถสร้างสารกรดอะมิโนสายสั้นหรือว่า
ครับ อา
short chain fatty acid ค่ะไปบำรุงเกี่ยวกับสมองแล้วก็ระบบประสาทได้ด้วยค่ะ
ครับ อา ครับในทางจุลชีวะนะครับก็ เราก็จะเรียนกันมาว่าจุลินทรีย์เนี่ยสามารถสร้างสารสื่อประสาทได้ใช่ไหมครับแต่ว่าก็อย่าง
ค่ะ
GABA อย่างเงี้ยก็คืออย่าง EP ที่แล้วที่เราพูดกันถึงก็คือ
อืม
Bifidobacterium Lactobacillus อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอีก2ตัวนะครับ
อืม
ก็คือโดพามีนนะครับแล้วก็เซโรโทนิน โดพามีนเนี่ยมันก็จะสร้างจากพวก
ค่ะ
Bacillus กับ Clostridium นะครับ ส่วนเซโรโทนินนะครับก็สร้างจากพวก
อืม ค่ะ
Streptococcus นะครับ
อืม
ซึ่ง จุลินทรีย์ลำไส้ครับก็ผลิตสารเหล่านี้ขึ้นมาอย่างที่คุณหมอ เรียนเลยครับว่า เขาก็จะส่งขึ้นไปที่สมองแล้วก็สมองก็จะตอบรับส่งสัญญาณกลับมานะครับทีนี้ ถ้าจุลินทรีย์ที่ผมชื่อที่ผมเอ่ยออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามัน ถูก
มันมีน้อยไปใช่ไหมคะ
ทำลาย มันมีน้อยไปถูกทำลายจากพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับมันก็อาจจะเราเรียกกันว่า
อืม ค่ะ
gut dysbiosis นะครับ
อืม
คือจุลินทรีย์ที่ดีเหล่านี้ ถูกทำลายไปแล้วทีนี้ครับคุณหมอมันก็จะมีจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งที่
ค่ะ
เจริญเติบโตขึ้นมานะครับในทางจุลชีวะเราจะเรียกพวกนี้ว่า
อืม
opportunistic pathogen นะซึ่งมันจะโตได้เร็วกว่านะไอ้พวกตัวที่ดีๆทั้งหลายนะครับเหมือนไม่มีตำรวจคอยควบคุมอยู่นะผู้ร้ายก็เลยแบบ
อืม
มีจำนวนมากขึ้นนะครับแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
มันก็เลยไป ทำลาย ผนังลำไส้นะครับทีเนี้ย
ค่ะ
มันก็ก่อให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นมาครับ
อืม
นะ
แล้วพอเกิดการอักเสบขึ้นมาแล้วค่ะมันจะส่งผลยังไงกับสมองได้บ้างอะคะ
ครับ อย่างที่คุณหมอพูดใช่ไหมครับว่า
อืม
สมองกับลำไส้เราสื่อสารกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สารอักเสบอะครับมันก็จะถูกเดินทางครับจาก ลำไส้ขึ้นไปที่สมองเหมือนกันนะครับทีเนี้ยมันก็อาจจะก่อให้เกิด
ค่ะ
การอักเสบในสมองนะครับ
เป็นการอักเสบแบบเรื้อรังที่สะสม
การอักเสบ ใช่
ค่ะ
อาจจะเรียกกันว่าการอักเสบทั่วร่างกายอย่างเงี้ยนะครับทีเนี้ย
อืม
ผมอยากถามคุณหมอครับว่า ไอ้การอักเสบที่ระบบประสาทเนี่ยมันส่งผลยังไงกับระบบประสาทบ้างครับ
ก็ถ้าสมองเรามีการอักเสบแล้วแน่ๆเลยก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะที่อาจจะมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวนอาการซึมเศร้า
อืม ครับ อะฮะ อืม ครับ
หรือบางคนเป็นไมเกรนนะคะซึ่งมันก็มีงานวิจัยนะคะเมื่อปี
อื ม ครับ
2015 นี้เองค่ะว่าคนที่มีภาวะของซึมเศร้าค่ะจะมีตัวจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยน้อยกว่าคนที่ปกติ
อือฮึ อ๋อ
ค่ะใช่
ครับ
หรือว่าการที่ส่งผลในระบบประสาทระยะยาวอย่างเช่นก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคสมองเสื่อม
อะฮะ อา
อัลไซเมอร์พาร์กินสัน
ครับ ครับ
หรือแม้แต่ในเด็กค่ะจะมีอาการของสมาธิสั้นดังนั้นการดูแลสมดุลจุลินทรีย์อะค่ะก็ควรที่จะดูแลตั้งแต่คุณแม่ที่ยังตั้งครรภ์อยู่เลย
อืม อ๋อ อืม ครับ
นะคะเพราะว่าจุลินทรีย์ดีพวกนี้ค่ะจะส่งต่อถึงลูกแล้วก็ไปพัฒนาการสมองของลูกในท้องได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แสดงว่าจุลินทรีย์มีอิทธิพลอย่างมากถูกไหมครับกับ
ค่ะ
ระบบประสาทนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันเหมือนเป็น เราจะใช้มันเป็นสัญญาณเตือนภัยได้ไหมว่าสมมติว่าอย่างคุณหมอดูเรื่อง สมดุลลำไส้หรือดูเรื่องการอักเสบเงี้ยมันพอจะบอกได้ไหมอย่างที่บ้านผมอะ
ค่ะ
มีคือคุณยายอะเป็นอัลไซเมอร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยแม่ผมแล้วก็ผมเนี่ยส่วนตัวก็กลัวนะว่าต่อไปอะเราจะเป็นอัลไซเมอร์ไหมนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เนี่ยก็ถามความเห็นคุณหมอครับว่าถ้าเกิดเราดูแลจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยตอนนี้ไม่ให้มันอักเสบไปเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยให้ลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ได้ไหมครับ อืม
แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างที่ดรนกบอกเนาะว่าการที่การเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้อะค่ะมันทำให้เกิดการอักเสบ
ครับ อา อืม
แบบเล็กๆน้อยๆแต่เรื้อรังระยะยาวค่ะ
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าเราหยุดต้นตอตรงนี้ค่ะมันก็จะทำให้การอักเสบในร่างกายเนี่ยน้อยลง
อืม อะฮะ
โอกาสที่เราจะเป็นโรคภัยอย่างเช่นอัลไซเมอร์ที่เรากังวลเนี่ยมันก็น้อยลงได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ งั้นก็คิดว่าการที่ เราทราบว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันเสียสมดุลไหมหรือ gut dysbiosis เนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณเนาะเพราะว่า
ค่ะ เป็นสัญญาณเตือน ค่ะ
จริงๆอะครับตัวจุลินทรีย์ลำไส้อะมันเหมือนเป็นเซ็นเซอร์เนาะเป็นตัว
อืม
จับสัญญาณตัวมอนิเตอร์สัญญาณนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
มีการทดลอง หลายหลายอันผมนึกขึ้นได้แล้วก็คือ
ค่ะ
มีการ ถ่ายผ่านไอตัวอุจจาระจากหนูนะครับอันนี้เป็นการทดลองในหนูอยู่นะครับจากหนูที่สุขภาพแข็งแรงไปสู่หนูที่ป่วยอ่ะก็คือหนูที่เป็น
อืม
อัลไซเมอร์
ซึมอืมค่ะ
เรากระตุ้นนะครับจริงๆก็จะมีหนูหลายประเภทนะครับ
อาหนูที่เป็นมีอาการทางอารมณ์ทางโรค
เนี่ยพอ หนูที่มีอาการอารมณ์แบบอยู่ในกรงแล้ววิ่งไปวิ่งมานะครับหรือหนูที่ความจำเสื่อมเงี้ยนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ในงานวิจัยก็บอกว่าถ้าเรา transplant นะครับตัวปลูกถ่ายตัวอุจจาระเข้าไปอ่ะ หนูก็จะมีอาการที่ดีขึ้น
อื ม
ก็เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์นะครับว่าเราจุลินทรีย์ลำไส้เนี่ยอันนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เราพิสูจน์แล้วนะว่า
ค่ะ อืม
มันอาจจะสามารถช่วยยับยั้งโรคภัยในอนาคตได้นะครับ
อืมโอเค
แต่ว่ามันยังเป็นการทดลองที่อยู่ในหนูเท่านั้นเนาะอย่างอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็น multifactorial ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยที่เรายังไม่ทราบนะครับ
เรียกได้ว่าจุลินทรีย์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่ช่วยทำให้อารมณ์แล้วก็สมองของเราดี
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่เยียวยาจิตใจเรา
ครับ
ที่ดีที่สุดอันหนึ่งเลยใช่ไหมคะดรนก
ครับครับ
อืม
ก็เพราะฉะนั้นน่ะผมก็เลยอยากจะ แนะนำนะครับคุณหมอว่าวิธีการที่เราจะ
ค่ะ
ปรับสมดุลจุลินทรีย์นะครับก็คือว่า
อืม
มันสามารถ reverse ได้ถ้าเกิดคุณเสียสมดุลไปแล้วเนี่ยก็คือจริงๆไม่ต้องกลัวเนาะเสียไปแล้วมันไม่สามารถกลับมาใหม่ได้นะครับเพราะจุลินทรีย์เนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตได้ถ้าเกิดเราให้อาหารที่ถูกต้องกับมันนะครับ
ค่ะ
EP ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่อง prebiotics นะครับ
ค่ะ
มันก็คือไฟเบอร์อย่างหนึ่งนะครับเราสามารถตรวจจุลินทรีย์แล้วเราดูได้ว่า เราอยากเพิ่มจุลินทรีย์ตัวไหนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีคำแนะนำครับคุณหมอว่า
อืม
เราควรกินไฟเบอร์นะครับผักผลไม้อะไรเนี่ยให้ได้30 กรัม ต่อวัน
อืม30 กรัมค่ะ
แล้วก็ 30 ชนิด ต่อสัปดาห์ทีเนี้ย
30ชนิด <chuckles> ค่ะ
ก็คือมันมีงานวิจัยครับว่า
อืม
พวกปริมาณนะครับและความหลากหลายของไฟเบอร์อย่างที่ผมเรียนว่า
อืม
จุลินทรีย์แต่ละชนิดเนี่ยเขากินไฟเบอร์ ต่างชนิดกัน
ค่ะ
ไฟเบอร์มันก็จะมีทั้ง soluble fiber insoluble fiber ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ที่ละลายน้ำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
อื ม
ถ้าเรารับประทานไฟเบอร์อย่างเดียวไม่พอเนาะผมมี คนไข้นะครับที่จริงๆต้องเรียกว่าเป็น subject เนาะเป็นผู้เข้าร่วมโครงการวิจัยละกันนะ เขามาปุ๊บ เขากินแต่เราก็มีคำถามมีการซักถามเขากินแต่แอปเปิลอย่างเดียวคือเขากินไฟเบอร์ถึงแหละเขานึกว่าเขากินไฟเบอร์ถึงนะแต่จริงๆแล้วอ่ะ การกินผักผลไม้แค่ชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับแม้ว่าจะกินปริมาณที่มากแล้วอ่ะจุลินทรีย์ก็ไม่หลากหลาย เนาะ
อืม
นั้น keyword ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือความหลากหลายแล้วเราจะต้อง
อื ม
บริโภคผักผลไม้ให้หลายชนิดเนาะ
ค่ะ อ๋อ นั่นเป็นเพราะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยมีหลายชนิด
ใช่ครับ
แล้วแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็ชอบอาหารที่ไม่เหมือนกันถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แสดงว่าไอ้จุลินทรีย์ชนิดที่ดีกับไม่ดีเนี่ยเขาก็ต้องการอาหารที่แตกต่างกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
จุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันจะชอบกินพวกน้ำตาล
ค่ะ อา
ชอบกินไขมันชอบกิน พวก processed food ทั้งหลายนะครับแต่ถ้าเป็นตัวดีเขาก็จะชอบพวกไฟเบอร์นะครับพวก
ค่ะ
กรดอะมิโนที่จำเป็นกรดอะมิโนที่ดีอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งโอเมก้า3นะครับพวกไขมันในกลุ่มที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถmanipulate
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่า balance จุลินทรีย์ได้ตอนเนี้ยถ้าเราตรวจจุลินทรีย์ลำไส้ด้วยตอนเนี้ยเรามีตัวร้ายตัวดีขนาดไหนแล้วเราก็จะปรับอาหารนะตาม รูปแบบหรือ pattern ของจุลินทรีย์ที่เราพบอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอ๋อก็คือถ้าเราตรวจว่าเรามีจุลินทรีย์ชนิดไหน
อืม อืม อา
อยู่ในร่างกายสมมุติจุลินทรีย์ดีตัวเนี้ยเราน้อยไป
อะฮะ อืม อืม
เราก็จะสามารถที่จะจัดการเรื่องของอาหารของจุลินทรีย์โดยการกินอาหารชนิดนั้นให้มากขึ้นเพื่อไอ้จุลินทรีย์ชนิดเนี้ยมันจะได้มากขึ้นถูกต้องใช่ไหมคะดรนพอืม
อาใช่ ใช่ อือฮึ อืม ถูกถูกต้องเลยครับเราก็ เราเวลาเรารับประทานอะครับต่อไปเนี้ยเราจะต้องนึกถึงด้วยว่าจุลินทรีย์ลำไส้เราเป็นแบบไหนเราก็ต้องกินเพื่อ
ค่ะ เพื่อจุลินทรีย์
พวกเขาด้วย
อา
นะครับก็ สมมุติแล้วก็ถ้าเกิดเราเพิ่มความหลากหลายอะครับมันก็จะย้อนกลับไปว่ามันก็สามารถลดการอักเสบได้งั้นในอนาคตเราก็อาจจะป้องกันเรื่องของ โรคทางประสาทอื่นๆได้ครับ
อืมเรียกได้ว่าการกินเนี่ยไม่ใช่ส่งผลแต่ตัวเราเนาะมันส่งผลถึงจุลินทรีย์ด้วยเพราะว่า
อืม อืม อา ใช่ครับ
คนที่กินก็คือตัวจุลินทรีย์เนี่ยในร่างกายของเราที่กินอาหารที่เรากินเข้าไป
อืม ครับ ใช่ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะฝากบอกไว้เกี่ยวกับการปรับสมดุลจุลินทรีย์นะคะเกี่ยวกับสมองก็คือเรื่องของการนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะเพราะว่าการถ้าเรามีการนอนที่ไม่ดี
เนี่ย อะฮะครับ อ๋อ ครับ
นะคะมันก็จะทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนความเครียดของเราค่ะมีการเพิ่มขึ้น
อืม อ๋อครับ
ซึ่งพอฮอร์โมนคอร์ติซอลมันเพิ่มขึ้นน่ะค่ะมันก็จะไปกดภูมิคุ้มกันของเรา
ครับ อา
แล้วก็ไปทำลายสมดุลจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์ตัวดีน้อยลงจุลินทรีย์ไม่ดีก็มากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีผลทำให้มีอารมณ์ก็จะเริ่มแปรปรวนหรือว่าบางคนมีอาการซึมเศร้าขึ้นมานะคะดังนั้นการนอนพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือนอนให้ได้ประมาณ7-9ชั่วโมงนะคะแล้วก็เริ่มต้นนอนไม่เกิน4-5ทุ่ม
ครับ อื ม ครับ ครับ อืม อืม ครับ
นะคะนอกจากนี้ค่ะการที่เราฝึก การหายใจ
อา
หรือว่าฝึกสมาธิค่ะ ดรนกรู้ไหมคะมันยังช่วยสมดุลจุลินทรีย์ด้วยนะคะช่วยลำไส้ของเราเพราะว่าการที่เราฝึกลมหายใจอยู่กับสมาธิตรงหน้าเนี่ยมากๆนะคะมันจะทำให้ระบบ
อย่างงี้เปล่าครับ อา ครับ อือฮึ คือ อา อะฮะ
Vagus Nerve
อา
ที่เป็นระบบประสาทที่เชื่อมต่อระหว่างสมองกับลำไส้เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ
อา แสดงว่าเราสามารถ train ตัว Vagus Nerve ได้ใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
เราสามารถ ทำสมาธินะครับหรือว่าฝึกลมหายใจอย่างคุณหมอบอกเนี่ยแล้วก็เกิดมีอาการผิดปกติทางระบบ ประสาทเวกัสเนี่ยมันก็สามารถกลับมาใหม่ได้
ใช่มันก็จะมีค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะ ทำให้ จุลินทรีย์ลำไส้เนี่ยมันดีขึ้นได้ไหมครับ
ใช่ค่ะมันก็ทำให้ตัวสารส่งสัญญาณระหว่างกันเนี่ยสร้างได้ดีขึ้นมีความสมดุลมากขึ้นค่ะ
อา อา โอเค อาโอเค เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่แค่ลำไส้คุยกับสมองสมองก็คุยกับลำไส้กลับมาได้
ใช่อย่างที่บอกเขาเป็นเพื่อนซี้กันค่ะเพราะมีอะไรเขารายงานถึงกันตลอด
เออ อาโอเคครับ อืม ดีครับ
พอเขาเครียดเขาก็พากันเครียดทั้งคู่เลยแต่ถ้าเขาอารมณ์ดีเขาก็จะพากันอารมณ์ดีสุขภาพดี
อา โอเค อา เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับนอกจากอาหารการกินแล้วก็ทำสมาธินะครับจากสมอง
ค่ะ ค่ะการนอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะเหล่าเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของสมองแล้วก็สมดุลจุลินทรีย์ได้ค่ะ
อืมครับ อืม อา ครับ จะฝากนะครับว่าการดูแลจุลินทรีย์ลำไส้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็การรับประทานอาหารที่หลากหลายเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูจุลินทรีย์ในลำไส้ที่เสียสมดุลได้นะครับเพราะฉะนั้น อาการนะครับ ความเสี่ยงต่างๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือสัญญาณ ต่างๆนะครับเราก็จะสามารถรู้ก่อนได้นะครับจากการตรวจจุลินทรีย์แล้วก็การปรับสมดุล
ดังนั้นนะคะถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับด้านอารมณ์นะคะอาจจะไม่ใช่เป็นปัญหาทางจิตก็ได้อย่าลืมค่ะสังเกตอาการของลำไส้ของเราว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่านั่นอาจจะเป็นสัญญาณนะคะที่ส่งผลทำให้อารมณ์แล้วก็สมองของเรามีการผิดปกติได้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม อืม อือฮึ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอารมณ์นะครับความวิตกกังวลนะครับความเครียดนะครับลองฟังเสียงลำไส้ของตัวเองการดูแลแบบไหนที่จำเพาะนะครับเราอาจจะตรวจจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับเพื่อที่จะดูว่ามีการเสียสมดุลไหมนะครับเราจะได้ดูแลเขาอย่างตรงจุดนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณหมอโบนะครับเรากลับมาใน EP หน้าซึ่งมีเรื่องน่าสนใจนะครับที่ไม่แพ้ EP นี้เลยนะครับเรื่องของ Metabolic Syndrome นะครับว่าจุลินทรีย์นะครับในลำไส้ส่งผลนะครับยังไงต่อโรคทางเมตาบอลิกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ